สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูน้องๆ Baby Three v สาม แบบยกบล็อกกันค่ะ สำหรับพิกัดเดี๋ยวไปจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ จริงๆแล้วน้องๆ Baby Three เนี่ยไปมีจุ่มมาแล้วหลายตัวเลยนะคะ ได้เป็นน้องแกะ น้องช้าง น้องกระรอกค่ะ แต่ว่าใจจริงเนี่ยปอยอยากได้เป็นน้องกระต่ายตัวนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจยกบล็อกมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปอยจะได้เป็นตัวไหนบ้าง อันนี้ปอยแกะกล่องเช็คการ์ดเช็คตาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาดูที่กล่องแรกกันเลยนะคะ สำหรับน้องๆ Baby Three จะมีทั้งหมด แปด แบบกับอีกหนึ่ง Secret นะคะ จะมี สอง ตัวค่ะที่จะไม่มีในบล็อกนี้ นี่ค่ะ ตัวแรกที่ปอยได้จะเป็นน้องแพนด้านะคะ เป็นน้องแพนด้าแบบหน้าร้องไห้ค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ ดีที่ยังไม่ซ้ำค่ะ แล้วก็หน้าร้องไห้ปอยก็ยังไม่มีด้วยนะคะ หน้านี้น่ารักมากเลยค่ะ ตรงแก้มจะเป็นพระจันทร์กับคำว่า Good Night นะคะ มาดูการ์ดน้องกันค่ะ การ์ดน้องแพนด้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสายห้อยมาให้ อันนี้เป็นสีเขียวค่ะ ทีนี้ต่อมามาดูที่กล่องที่สองกันนะคะ กล่องที่สองปอยได้เป็นน้องช้างค่ะ มีน้องช้างซ้ำแต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นน้องช้างหน้าโกรธค่ะ หน้าโกรธปอยยังไม่มีนะคะ ส่วนตัวแก้มของน้องเป็นดอกไม้ อันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูการ์ดนะคะ การ์ดของน้องช้างเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสายห้อยได้มาเป็นสีชมพูนะคะ ต่อมามาดูที่กล่องที่สามกันนะคะ กล่องที่สามปอยได้เป็นน้องหมาจิ้งจอกค่ะ น้องสีสดใสน่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีดีเฟกต์ที่แปลกมากๆค่ะ คือหน้าน้องเนี่ยจะไม่ด้านนะคะ จะเป็นแบบจะมีความเงาๆอยู่ค่ะ เหมือนทางโรงงานเขาลืมพ่นด้านมา เดี๋ยวปอจะเทียบกับตัวอื่นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เหมือนลืมพ่นเคลือบด้านมา หน้าน้องก็เลยจะเป็นแบบเงาๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรโอเค น้องก็ยังดูน่ารักดีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นน้องจิ้งจอกตากลิ้งนะคะ ตากลิ้งแบ๊วๆน่ารักดีค่ะ ทีนี้มาดูการ์ดนะคะ การ์ดของน้องจิ้งจอกเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็สายห้อยจะเป็นสีเหลืองนะคะ ต่อมามาดูที่กล่องที่สี่กันค่ะ กล่องที่สี่ปอยได้เป็นน้องแกะนะคะ ได้น้องแกะซ้ำค่ะ แถมยังเป็นตากลิ้งเหมือนตัวที่มีอยู่ด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ปอยจะให้พี่สาวนะคะ น้องแกะก็น่ารักมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องแกะนะคะ แล้วก็สายที่ได้เป็นสีเหลืองค่ะ ต่อมาจะเป็นกล่องที่ห้านะคะ กล่องที่ห้าจะเป็นน้องหมูค่ะ แต่ว่าน้องหมูที่ปอยได้มีความผิดปกติอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้องหมูไม่มีจมูกค่ะ ในซองก็ไม่มีด้วยนะคะ เหมือนเป็น defect จากโรงงานค่ะ ที่น้องหมูไม่มีจมูกนะคะ แอบเศร้านิดนึงค่ะ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ไว้เดี๋ยวปอยไปหาอะไรมาเย็บเป็นจมูกแทนค่ะ น้องหมูที่ได้เป็นน้องหมูหน้าโกรธแก้มหัวใจแบบนี้นะคะ ตัวนี้น่ารักดีค่ะ จริงๆปอยชอบน้องหมูมากๆเลยนะคะ เสียใจมากเลยที่ไม่มีจมูกค่ะ กล่องนี้ defect ฉ่ำมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่กล่องสุดท้ายกันค่ะ สำหรับกล่องสุดท้ายปอยได้เป็นน้องไดโนเสาร์นะคะ เสียใจมากเลยที่ไม่ได้น้องกระต่ายในบล็อกนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ น้องไดโนเสาร์ก็น่ารักดีอยู่นะคะ นี่แต่มีความเศร้าอีกอย่างหนึ่งคือ น้องไดโนเสาร์ตัวนี้มี defect อีกแล้วค่ะ จมูกน้องลอกหายไปเลยนะคะ แล้วก็แก้มเหมือนโดนข่วนด้วยค่ะ นี่ปอยได้บล็อกที่มี defect เยอะมากจริงๆนะคะ แอบเศร้านิดนึงแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำใจยอมรับค่ะ น้องๆก็น่ารักดีอยู่นะคะ สำหรับน้องไดโนเสาร์การ์ดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สายที่ได้เป็นสายสีฟ้าค่ะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนหน้าของน้องๆ วี สาม ให้ดูนะคะ คลิปที่แล้วปอยมีเปลี่ยนหน้าของน้อง วี สาม กับน้อง วี หนึ่ง ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ปอยจะเปลี่ยนหน้าระหว่างน้อง วี สาม ด้วยกันให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะสาธิตเปลี่ยนหน้าของน้องหมูหน้าดุกับน้องกระรอกตา สามร้อยหกสิบ องศาให้ดูนะคะ วิธีแกะหน้าก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้เป็นช้อนสั้นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แงะไปที่ด้านข้างของหน้าน้องค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆแงะขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นมาง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็ได้หน้าออกมาแล้วนะคะ ต่อมาแงะหน้าของน้องกระรอกบ้างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตาสามร้อยหกสิบนะคะ ทีนี้ปอยจะใส่หน้าตาดุลงไปให้น้องกระรอกค่ะ วิธีใส่ก็ใส่กลับเข้าไปทางเดิมนะคะ ตอนกดเนี่ยใช้ปลายช้อนช่วยก็จะง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ง่ายมากๆค่ะ ง่ายเท่านี้เองนะคะ แค่นี้ก็เปลี่ยนหน้าได้แล้วค่ะ น้องกระรอกก็กลายเป็นน้องกระรอกหน้าดุหน้าทะเลนแบบนี้นะคะ น่ารักแล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ